เบียร์เป็นหนึ่งในเครื่องดื่มที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับสาม เป็นรองแค่เพียงน้ำดื่มและชาเท่านั้น ซึ่งพบว่ามีการดื่มมาตั้งแต่ต้นยุคหินใหม่ หรือราว เก้าพันห้าร้อย ปีก่อนคริสตกาล เมื่อเมล็ดธัญพืชถูกนำมาเพาะปลูกครั้งแรก ปัจจุบันการผลิตเบียร์มาจากผู้ผลิตสองกลุ่มใหญ่ๆ กลุ่มแรกคือ Commercial beer เบียร์ของผู้ผลิตรายใหญ่ ควบคุมมาตรฐานที่สม่ำเสมอ เหมือนกันทุกขวด และเน้นผลิตเบียร์สไตล์ลาเกอร์ ในขณะที่กลุ่มคือคราฟต์เบียร์ เป็นกลุ่มผู้ผลิตเบียร์รายย่อย ที่สร้างเอกลักษณ์เบียร์ของตัวเองขึ้นมา เน้นการนำเสนอรสชาติ และสไตล์ที่แตกต่างจากเบียร์ทั่วไปตามท้องตลาด ซึ่งเบียร์ในกลุ่มนี้มักจะมีขั้นตอนการผลิตที่ยุ่งยากและนานกว่า ใช้เวลาผลิตนานในจำนวนจำกัด และแม้ว่าจะเป็นผู้ผลิตเดียวกัน แต่ก็สามารถสร้างความแตกต่างให้แต่ละขวดได้ ซึ่งราคาของเบียร์ในกลุ่มนี้แหละ ที่มักมีราคาสูงในตลาด แต่ถึงนั้นก็แลกมาด้วยรสชาติที่ยากจะหาได้ทั่วไปค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WindyStory นะคะ วันนี้มาพบกันในหัวข้อ สิบ เบียร์ที่แพงที่สุดในโลก ก่อนจะไปรับชมกันอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ อันดับ สิบ ทูทันคามุนแอล ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ห้างสรรพสินค้าแฮร์รอดในลอนดอน ขายเบียร์อียิปต์โบราณสูตรพิเศษ จำนวน หนึ่งพัน ขวด ในราคาขวดละ ห้าสิบ ปอนด์ ซึ่งอยู่ที่ประมาณ สองพันสองร้อย บาท ตามอัตราแลกเปลี่ยนปัจจุบัน เบียร์ถูกผลิตขึ้นในอียิปต์ในยุคก่อนราชวงศ์ ซึ่งในอียิปต์โบราณเบียร์ดีๆ กลายเป็นวัตถุดิบหลักในชีวิตประจำวันที่ก้าวข้ามชนชั้น แสดงจากภาพวาดหนึ่งที่เก็บรักษาไว้ เป็นรูปพระราชินีเนเฟอร์ติติ กำลังคั้นสิ่งที่มีลักษณะคล้ายกับโจ๊กออก ระหว่างการทำเบียร์ ในขณะที่ภาพอื่นๆแสดงให้เห็นว่า คนงานดื่มเบียร์กันอย่างจริงจัง แบร์รี่แคมป์ นักโบราณคดีและนักอียิปต์วิทยา จากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ ถึงกับพูดว่าพีระมิดถูกสร้างขึ้นด้วยอาหารอย่างขนมปังและเบียร์ และได้ค้นพบว่ากระบวนการผลิตเบียร์ของชาวอียิปต์มีความซับซ้อนและมีความคิดก้าวหน้ามากกว่าที่คาดเอาไว้ และจากการตรวจสอบสารตกค้างของเบียร์บนเครื่องปั้นดินเผา ก็พบว่ามีการผลิตเบียร์จากมอลต์ ทั้งข้าวบาเล่และแอมเมอร์ ซึ่งเป็นข้าวสาลีประเภทหนึ่ง จากนั้นแบร์รี่แคมป์และเดเวนซามูเอล ก็ได้เชิญชวนโรงเบียร์ในสกอตและนิวคาสเซิลสร้างเบียร์ขึ้นมาใหม่ ให้คล้ายกับที่ชาวอียิปต์โบราณเคยดื่ม ทำให้ในช่วงกลางทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ทีมผู้ผลิตเบียร์และนักโบราณคดี ได้สร้างเบียร์ประเภทหนึ่ง จากการวิเคราะห์และศึกษาพื้นที่โดยรอบ เพราะไม่มีวิธีการผลิตที่แน่นอน จึงได้ใส่การสร้างสรรค์ลงไปด้วย มีการปรุงรสเพิ่มด้วยผักชีและจูนิเปอร์ ซึ่งเป็นพืชที่เติบโตอย่างกว้างขวางในอียิปต์โบราณ แล้วเรียกมันว่า ทูทันคามุนแอล และทั้งหมดถูกส่งขายในห้างสรรพสินค้าแฮร์รอดในลอนดอนค่ะ อันดับ เก้า Crown Ambassador Reserve Crown Ambassador Reserve สร้างขึ้นจากส่วนผสมหลักที่ใช้ในการผลิตเบียร์ Crown Lager หนึ่งในลาเกอร์ระดับพรีเมียมที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในออสเตรเลีย สร้างสรรค์โดย Carlton and United Brewery เกิดจากความพยายามต่อยอดจากวัตถุดิบหลักทั้งสี่ โดยเทคนิคการกลั่นแบบดั้งเดิมและสมัยใหม่ เพื่อให้ได้ความซับซ้อนหลายชั้น โดยเปิดตัวครั้งแรกในออสเตรเลียตั้งแต่ปี สองพันแปด ขวดมีการออกแบบให้เหมือนแชมเปญเพื่อให้มีสไตล์ที่หรูหรา เบียร์ด้านในมีสีอำพันเข้ม มีคาร์บอเนตและครีมฟองจากการหมัก และแปลกใหม่ด้วยสมดุลรสชาติระหว่างเบสที่ซับซ้อน ของมอลต์คาราเมลรสหวาน และรสขมผลไม้ที่มีเอกลักษณ์มาจาก Galaxy Hop นอกจากนี้ในแต่ละปีก็มักจะมีจำนวนการผลิตที่ไม่เท่ากัน อยู่ที่ราคาประมาณ สามถึงสี่พัน บาทต่อขวดค่ะ อันดับ แปด ซามูเอล อดัม ยูโทเปีย บริษัทเบียร์บอสตัน เป็นโรงเบียร์สัญชาติอเมริกัน ที่ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ โดยจิมโคส และลอนดาคอลแมน และได้มีการตั้งชื่อเบียร์ตามชื่อผู้รักชาติชาวบอสตัน ซามูเอล อดัม ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ก็ได้ผลิตเบียร์ตัวแรกขึ้น ในชื่อ ซามูเอล อดัม บอสตัน ลาเกอร์ และได้ผลิตเบียร์ตัวที่สองตามมา คือ ซามูเอล อดัม ดับเบิลบล็อก ซึ่งเป็นเบียร์ลาเกอร์ที่มีปริมาณแอลกอฮอล์สูงที่สุดในช่วงเวลานั้น หลังจากนั้นไม่กี่ปี จิมโค้ดก็เริ่มร้อนใจ และต้องการก้าวข้ามขีดจำกัดของเบียร์ ทำให้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ จึงเกิด Triple Bock ที่มีปริมาณแอลกอฮอล์สูงถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมา ซึ่งกลายเป็นเรื่องใหม่ของวงการคราฟต์เบียร์ในตอนนั้น แต่ปัญหาที่ตามมาก็คือความแรงของแอลกอฮอล์ทำให้คนดื่มได้ยาก ซึ่งแก้ปัญหาได้ด้วยวิธีของช่างไม้เคนทักกี้ คือใช้ไม้โอ๊กทำถังบาเรล แล้วเผาไฟด้านในให้หมด เพื่อให้กลิ่นไหม้จากถังพวกนี้ช่วยกลบกลิ่นเอทานอล แต่ไม่เคยมีใครลองเอาถังเบอร์เบิลมาใช้กับเบียร์ และข้อสำคัญคือมันผิดกฎหมาย ซึ่งถังที่ใช้ในการเอจส่วนใหญ่ จะเป็นถังที่ผ่านการใช้งานมาแล้ว มาจากสองแหล่งใหญ่ๆ คือโรงเหล้าและโรงไวน์ ตอนนั้นยังไม่เคยมีใครลองเอจเบียร์ในถังบาเรลมาก่อน แต่ถึงอย่างนั้นจิมก็ยังเดินทางไปยังสำนักงาน ที ที บี เพื่อยื่นคำร้องขอแก้ไขกฎหมายนี้ จนในปี สองพัน ก็ได้มีการเปิดตัว Millennium Ale ที่เกิดจากการนำเอา Triple Bock ไปเอจในถังบาเรล และนำมา blend ผสมกัน ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของยูโทเปียในอีกสองปีถัดมา นักผลิตเบียร์ชาวบอสตัน ผลิตซามูเอล อดัมยูโทเปียทุกๆสองปี นับตั้งแต่ปี สองพันสอง โดยระดับแอลกอฮอล์ที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่จะเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในที่สุด เป็นเบียร์ไร้ฟอง สีเชอร์รี่สวยแบบคอนยัก และตั้งแต่ปี สองพันห้า เป็นต้นมา โรงเบียร์ก็ได้เลือกใช้ถังไม้เก่าของ Buffalo Trace ในการเอจเบียร์ยูโทเปีย นอกจากการใช้มอลต์เป็นจำนวนมหาศาลแล้ว ยังมีการใช้ยีสต์แชมเปญ ใช้เมเปิลไซรัป และใช้ยีสต์พิเศษที่เพาะขึ้นเอง ซึ่งมีคุณสมบัติกินน้ำตาลได้ไว และคายแอลกอฮอล์ได้สูงกว่าปกติ ซึ่งความหลากหลายของถังบาเรลที่เลือกใช้ในขั้นตอนสุดท้ายนั้น ก็ไม่ได้มีแค่ถังเบอร์เบินเท่านั้น แต่ยังมีทั้งถังไวน์ บลันดี วิสกี้ และไวน์โปรตุเกส โดยแต่ละรุ่นที่ผลิตออกมา ก็มักจะมีการเลือกถังที่แตกต่างกันไป เพื่อเพิ่มความซับซ้อนของยูโทเปียในแต่ละปี ก่อนที่จะมีการส่งเบียร์เข้าไปเอจในถังที่เลือกไว้อย่างน้อย หก เดือน ซึ่งไม่มีเวลากำหนดที่แน่นอน ตัดสินใจจากการชิมรสชาติ นอกจากนี้ตัวขวดยังเป็นผลงานศิลปะ ที่ทำจากกระเบื้องพอร์สเลน เคลือบด้วยทองแดง มีภาพของซามูเอลอดัมตัวจริงอยู่ที่ด้านล่าง พร้อมกับหมายเลขเฉพาะของขวด จากข้อมูลล่าสุดของซามูเอลอดัมยูโทเปียนั้น กล่าวว่ามีการผลิตเพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ขวดต่อรอบ ซึ่งเพิ่มขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้า ที่ผลิตได้เพียง แปดพัน ขวด ในราคาขวดละ สี่พันแปดร้อย บาท โดยยังไม่รวมภาษีนำเข้าค่ะ อันดับ เจ็ด Schlossbrau Schlossbock ห้าสิบเจ็ด Schlossbrau คือโรงเบียร์ที่อยู่ในแคว้นบาวาเรียของเยอรมัน เป็นที่รับรู้กันว่ายังมีการผลิตด้วยวิธีคลาสสิก ตามกฎหมายความบริสุทธิ์ของเบียร์ และเบียร์ที่ผลิตออกมาก็ขึ้นชื่อเรื่องรสชาติเข้มข้น และแรงเป็นอันดับต้นๆของโลก ในปี สองพันแปด ผู้ผลิตเบียร์ชาวเยอรมัน Schlossbrau ได้ผลิตเบียร์ที่มีความเข้มข้นแอลกอฮอล์ถึง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถูกเรียกว่า Schlossbock เป็นเบียร์ที่แรงที่สุดในโลกในช่วงเวลานั้น จากนั้นสงครามแข่งความเข้มข้นของเบียร์ก็เริ่มต้นขึ้น ในปี สองพันเก้า Brewdog ในเวลานั้นยังคงเป็นโรงเบียร์ขนาดเล็ก ที่ค่อนข้างไม่มีใครรู้จัก ได้ผลิตเบียร์ที่มีปริมาณแอลกอฮอล์สูงถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ขึ้น ซึ่งนั้นถือว่าสูงกว่าสถิติก่อนหน้า ทำให้เกิดการตอบโต้กันอีกหลายครั้ง จนในปี สองพันสิบเอ็ด Schlossbrau ได้ตอบโต้กลับเป็นครั้งสุดท้าย ด้วย Schlossbock ที่มีปริมาณแอลกอฮอล์สูงถึง ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และได้รับการบันทึกว่าเป็นเบียร์ที่เข้มข้นที่สุดในโลก โดยหนึ่งขวด ถูกขายในราคา แปดพันแปดร้อย บาท เหล่าบรรดานักชิมทั้งหลายต่างให้คำนิยามว่า เป็นเบียร์ที่น่าทึ่งและน่าหลงใหล เนื่องจากเบียร์ตัวนี้เกินมาตรฐานกฎบัญญัติ ทางโรงงานจึงถูกจำกัดให้ผลิตเพียงปีละ สามสิบหก ขวดเท่านั้นค่ะ อันดับ หก Carlsberg Jacobsen Vintage Jacobsen Vintage Number One เป็นเบียร์รุ่น limited ที่ถูกพัฒนาขึ้นโดย Carlsberg โรงผลิตเบียร์ยักษ์ใหญ่สัญชาติเดนมาร์กที่มีผู้ก่อตั้ง คือเจคอบคริสเตียน เจคอบเซน แต่ละขวดมีป้ายกำกับจากภาพพิมพ์ ที่ทำด้วยมือโดยศิลปินชาวเดนมาร์ก ฟลานคานิก เป็นภาพพิมพ์ที่แสดงถึงนิทานของซิฟ แต่งงานกับเทพเจ้าแห่งนอร์ส ซึ่งผู้เป็นลูกชายของเจซี เจคอบเซน มักใช้เป็นสัญลักษณ์แห่งความแข็งแกร่ง ความพิเศษของเบียร์สีน้ำตาลเกาลัดนี้ คือเป็นเบียร์ที่ถูกหมักด้วยมอลต์พิเศษ สาม ชนิด บ่มในถังไม้โอ๊กใหม่ จากสวีเดนและฝรั่งเศสนานกว่า หก เดือน จนได้เบียร์ที่มีรสชาติของวานิลา คาราเมล กลิ่นควัน และพอร์ต ทำให้ Jacobsen Vintage Number One มีราคาสูงถึง สี่ร้อย ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท เป็นราคาที่ยังไม่รวมภาษีนำเข้า สูงกว่าเบียร์แบบลาเกอร์ ตัวหลักของ Carlsberg ถึง สามร้อยห้าสิบเจ็ด เท่า และเพื่อให้เป็นเบียร์ไตรภาค Limited Edition แบบสมบูรณ์ Carlsberg ก็ได้เปิดตัว Jacobsen Vintage Number Two เบียร์ Stout บอลติกในปี สองพันเก้า และ Jacobsen Vintage Number Three เบียร์ Barley Wine ในปี สองพันสิบ ด้วยค่ะ อันดับ ห้า Millennium Goose Drie Fonteinen ในภาษาดัตช์หมายถึงน้ำพุสามแห่ง ซึ่งแต่เดิมหมายถึงที่ปั๊มมือ ที่ใช้เสิร์ฟเบียร์สามประเภท เป็นโรงเบียร์สัญชาติเบลเยียม ที่ตั้งอยู่ในเมืองบรัสเซลส์ดำเนินการผลิตเบียร์มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด เป็นที่รู้จักและโด่งดังจากเบียร์แลมบิก ที่ถูกผสมผสานด้วยวิธีแปลกใหม่และมีเอกลักษณ์ ซึ่งเป็นหนึ่งในโรงเบียร์แลมบิกไม่กี่แห่งในเบลเยียม ที่ยังคงใช้วิธีการต้มแบบดั้งเดิม ในขณะที่โรงงานเบียร์กูสเดอคัมนั้นเป็นส่วนหนึ่งของคนรุ่นใหม่ ที่ต้องการฟื้นฟูประเพณีโบราณ ของการผสมแลมบิก ที่ถูกก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ทำให้หลังจากนั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด จึงได้เกิดเบียร์จากความร่วมมือของคนรุ่นใหม่อย่างเดอะแครมและโรงเบียร์แลมบิกเก่าแก่ Drie Fonteinen สร้างเบียร์พิเศษสำหรับสหัสวรรษใหม่ ในชื่อ Millennium Goose เพื่อเตรียมเฉลิมฉลองปี สองพัน ด้วยขวดขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ในราคาประมาณ เจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว สองหมื่นสี่พัน ถึง สามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ อันดับ สี่ Blue Dog The End of History Blue Dog เป็นแบรนด์คราฟต์เบียร์จากเมืองเล็กๆในสกอตแลนด์ที่ดังไปไกลทั่วโลก มีความหมายตามชื่อ ถูกก่อตั้งมาจากชายสองคนและสุนัขหนึ่งตัว ในปี สองพันเจ็ด ด้วยการเติบโตอย่างรวดเร็ว ทำให้ในปี สองพันสิบห้า มีพนักงานเพิ่มขึ้นเป็น สี่ร้อยห้าสิบ คน และในปี สองพันสิบแปด ก็สามารถขยายสาขาไปได้มากถึง เจ็ดสิบแปด สาขาทั่วโลก Blue Dog ใช้การลงทุนกับการตลาดด้าน พี อาร์ โดยรูปแบบที่แตกต่างและชัดเจน เพราะลูกค้าของ Blue Dog คือคนสมัยใหม่ ที่เปิดใจกับสิ่งใหม่ๆ และยอมรับความกล้าที่จะแตกต่าง หนึ่งในนั้นคือโปรเจกต์ The End of History Ale หรือ Shock Marketing ที่เคยได้รับการบันทึกว่าเป็นเบียร์ที่มีเปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์สูงที่สุดในโลกเมื่อปี สองพันสิบ โดยมีการนำซากศพของสัตว์ป่าที่ตายแล้วมาใช้เป็นบรรจุภัณฑ์ แม้จะดูแปลกและผิดศีลธรรมมากๆ แต่ Blue Dog ก็ออกมาแสดงจุดยืนว่าซากศพของสัตว์ที่พวกเขาใช้มาใส่เป็นบรรจุภัณฑ์นี้ มาจากการที่สัตว์ป่าเหล่านั้นตายตามท้องถนน จากการถูกรถชน ไม่ใช่จากการถูกล่าเพื่อความสนุกของมนุษย์ และมันคืองานศิลปะแบบหนึ่ง ซึ่งมีผู้เชี่ยวชาญในการสตัฟฟ์สัตว์เป็นผู้ทำ ผสมผสานระหว่างความขบถ ความท้าทาย แความพยายามมุ่งมั่น ศิลปะในการทำเบียร์ และศิลปะในการสตาร์ฟสัตว์ มีทั้งหมด สิบสอง ขวด แบ่งเป็น เจ็ด ขวดที่ใช้ซากพังพอนหางสั้น หรือสโต๊ด สี่ ขวดที่ใช้ซากกระรอก และอีกหนึ่งขวดที่ใช้ซากกระต่ายป่า สิบเอ็ด ขวดถูกนำออกขายในราคา ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย ปอนด์ต่อขวด หรือประมาณ สองถึงสามหมื่น บาทไทย ราคาขึ้นอยู่กับชนิดของสัตว์ พร้อมกับได้รับประกาศนียบัตรประจำแต่ละขวด ส่วนอีกหนึ่งขวดถูกนำไปประมูลผ่านเว็บไซต์ค่ะ อันดับสาม กันติยงรอลิก หนึ่งเก้าเก้าแปด กองติยง เป็นโรงเบียร์ที่ก่อตั้งเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อย โดยพอล แคลทิลอน และภรรยา ในช่วงแรกนั้นโรงเบียร์ยังไม่ได้ต้มเบียร์เอง แต่ใช้วิธีการซื้อเบียร์แลมบิกจากโรงอื่นๆ จนในอีก สามสิบแปด ปีถัดมา ถึงได้มีการต้มเบียร์เองโดยลูกชายสองคน โดยเบียร์รอลิกมาจากคำแสลงที่แปลว่าคนเกียจค้าน เนื่องจากเบียร์ใช้เวลาหมักซ้ำนานมากในขวด โดยเป็นเบียร์ชนิดกูส เบียร์แลมบิกแบบหนึ่ง ที่กองติยงได้บรรจุลงขวดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด จนในปี สองพันสี่ จึงได้มีการจำหน่ายรอลิกในเชิงพาณิชย์ โดยมีตัวการ์ตูนอยู่บนฉลาก ซึ่งขวดจะถูกจำหน่ายให้กับบาร์และร้านค้า ทั้งในเบลเยียม เดนมาร์ก สวีเดน และสหรัฐอเมริกาค่ะ อันดับสอง Antarctic Nail Ale ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก จอห์น สตอร์วูด ได้จดทะเบียนบริษัท Nail Brewing Australia แล้วเปิดตัวโรงงานเบียร์ขึ้นอย่างเป็นทางการ แต่ไม่นานก็มีเหตุให้ต้องหยุดกิจการลง ก่อนที่จะกลับมาอีกครั้งในปี สองพันหก แล้วเริ่มดำเนินการผลิตเบียร์อีกครั้ง ที่โรงเบียร์เจอราร์ดแจ็ค ในเพมเบอร์ตัน ซึ่งในช่วงปลายปี สองพันสิบ Nail Brewing ก็ได้ผลิตเบียร์ขึ้นมา และอยู่ในอันดับเบียร์ที่แพงที่สุดในโลก ในชื่อ Antarctic Nail Ale ซึ่งทำด้วยน้ำที่ละลายจากก้อนน้ำแข็งแอนตาร์กติก จากการรวบรวมโดยลูกเรือของ Sea Shepherd กลุ่มอนุรักษ์วาฬ หรือองค์กรอนุรักษ์ทางทะเลระดับนานาชาติที่ไม่แสวงหากำไร ซึ่งมีการผลิตเพียง สามสิบ ขวด ขวดแรกถูกประมูลขายในราคาประมาณ สองหมื่นแปดพัน บาท และขวดที่สองถูกประมูลขายไปในราคาประมาณ หกหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งผลกำไร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกมอบให้กับ Sea Shepherd องค์กรไม่แสวงผลกำไร ที่อุทิศตนเพื่อปกป้องมหาสมุทรของโลกค่ะ อันดับหนึ่ง Arctic Ale ในศตวรรษที่ สิบห้า นักสำรวจชาวยุโรปได้เริ่มทำการสำรวจเส้นทางภาคตะวันตกเฉียงเหนือเป็นครั้งแรก แต่ด้วยสภาพอากาศทำให้การเดินทางต้องล้มเหลวหลายครั้ง โดยเฉพาะการเดินทางของเซอร์จอห์นแฟรงกินที่เข้าไปในกลุ่มเกาะอาร์กติกแคนาดา และพยายามที่จะสำรวจเส้นทางภาคตะวันตกเฉียงเหนือในปี หนึ่งพันแปด ร้อยสี่สิบห้า แต่เนื่องจากการเดินทางไม่เอื้ออำนวย ทำให้เรือติดน้ำแข็ง และขาดการติดต่อ เมื่อภารกิจในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า ล้มเหลว จะมีการส่งความช่วยเหลือไปอีกหลายครั้ง ซึ่งครั้งสุดท้ายเป็นของเซอร์เอ็ดเวิร์ดเบลเชอร์ ในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสอง ในบรรดาเสบียงการเดินทางทั้งหมด มี Burton Ale กว่า สี่ร้อยห้าสิบ แกลลอน ซึ่งผลิตโดยซามูเอล ออซอฟแอนด์ซัน ที่ต่อมารู้จักกันในชื่อ Arctic Ale โดยมีการอธิบายถึงการผลิตเบียร์ในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสอง ไว้ ว่าคุณสมบัติพิเศษที่ทำให้เบียร์นี้มีค่ามากสำหรับการสำรวจ จุดเด่นคือสามารถใช้เป็นแหล่งโภชนาการสำหรับลูกเรือได้ และทนต่อความเย็น จะแข็งตัวเมื่ออุณหภูมิต่ำกว่า ลบสี่สิบ องศาเซลเซียส ในขณะที่เบียร์ทั่วไป แข็งตัวที่อุณหภูมิประมาณ ลบห้า ส่วนใหญ่จึงเชื่อว่าเบียร์นี้มีส่วนช่วยป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟัน โรคที่เป็นสาเหตุหลักในการเสียชีวิตของกะลาสีเรือ Arctic Ale ที่ถูกผลิตขึ้นสำหรับการสำรวจอาร์กติก บางส่วนเหลือมาจนถึงปัจจุบัน และกลายเป็นเบียร์ที่แพงที่สุดในโลก ที่มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ปี ราคาต่อหนึ่งขวด ที่ถูกขายไปในปี สองพันเจ็ด อยู่ที่ประมาณ ห้าแสน ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว สิบเจ็ด ล้านบาท กลายเป็นสินค้าพิเศษสำหรับนักสะสม ปัจจุบันแม้ว่าออซอฟจะไม่ได้ผลิตเบียร์เพื่อการสำรวจอาร์กติก แต่เบียร์ก็ยังคงถูกผลิตอย่างต่อเนื่อง ให้กับผู้ดื่มทั่วโลกค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจหัวข้อไหน สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้ ในลิงก์ที่เราแปะไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ก่อนจะไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับเราเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ